อดัมออกโรงป้องอิงฟ้ากล้าสปีกอิงลิชบนเวทีโลกซัดกลับพวกชอบจับผิด การประกวดจบแต่กระแสยังไม่จบสำหรับการประกวด Miss Grand International 2022 ที่ปีนี้ตัวแทนสาวไทยอย่างอิงฟ้า วราหะ Miss Grand Thailand ก็โชว์ความสามารถและศักยภาพของเธอ จนทำให้คว้ารางวัลรองอันดับหนึ่งมาครองอย่างสวยงาม แต่ไม่วายกลับมีคนบางกลุ่มทั้งในไทยและหลาย ๆ ชาติกลับแซะอิงฟ้าเรื่องที่เธอใช้ภาษาอังกฤษไม่ถูกต้อง งานนี้เจ้าของภาษาตัวจริงอย่างอดัมแบรดชอว์อาจารย์ภาษาอังกฤษชื่อดัง ก็ได้ออกมาทวิตข้อความว่า อดัมได้ดูคลิปของคุณอิงฟ้าที่ตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษ และรู้สึกประทับใจกับความเก่งกล้าของนางในการพูดภาษาอังกฤษบนเวทีโลกที่มีคนดูเป็นล้านครับ แต่แน่นอนต้องมีบางคนจิกกัดในเรื่องที่นางอาจจะเลือกคำที่มีสองแง่สองง่ามทั้งๆที่คนฟังก็รู้ว่านางจะสื่ออะไรครับ คือ make love ส่วนใหญ่อาจจะหมายถึงมีเพศสัมพันธ์ แต่ก็ยังแปลว่าสร้างความรักก็ได้ครับ ถ้าจะเลี่ยงความกำกวมก็ใช้ create love build love หรือ give love ก็ได้ ทีนี้ประเด็นสำคัญคือทำไมต้องมีพวก nitpicky ชอบจับผิด คอยจิกกัดตลอด ถ้าเราติเพื่อก่อก็ดี แต่ Grammar Police ตำรวจไวยากรณ์ที่มักจะยกตนข่มท่าน และจับผิดเพื่อความสะใจก็ไม่ช่วยหาอะไรเลย มันแค่ทำให้คนไทยยิ่งกลัวที่จะพูดภาษาอังกฤษ เพราะกลัวโดนติ โดนแซว โดนล้อเลียน เราหันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันดีกว่าไหม ตามจริงแล้วถ้าเราอยากเก่งภาษาที่สองเราก็ต้องกล้าที่จะพูดผิด ไม่งั้นจะไม่พัฒนา เขาบอกนะครับว่าถ้าไม่กล้าพูดผิดก็จะไม่มีวันพูดถูก เพราะคนที่อยากประสบความสำเร็จในการเรียนภาษา จะต้องเอาความผิดพลาดมาเป็นบทเรียน โดยการเรียนรู้จากการลองผิดลองถูก อย่าไปคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากตัวเองหรือจากคนอื่น แต่จงใช้สโลแกนของอดัมในการเรียนภาษาอังกฤษกันเถอะ นั่นก็คือ learn from and laugh at your mistake เรียนรู้และหัวเราะไปกับความผิดพลาดของตัวเอง รับรองได้เลยว่าถ้าหากคุณมีทัศนคติแบบนี้ ทักษะทางภาษาอังกฤษของคุณจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกา forget about the hater you can do it สู้ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ .com ขอบคุณค่ะ